จ้า สวัสดีเอฟซีทุกคน มื้อนี้ย่ากะสิมาไลฟ์สด กำลังขุดสิเฮ็ดอันศาลของย่านาคี มื้อนี้กะสิได้เอาศาลเก่าออก แล้วก็สิได้มาเทพื้น กำลังสิเดินทางไปสั่งของวัสดุมาสร้างมาเฮ็ดมาทำ มื้อนี้ก็ขอโชคขอหมานจากให้ปู่ให้ย่าเพิ่นมาซอยเฮา พอได้แบ่งปันเอฟซี ก็ขอให้มันเข้าแตกสามโต มื้อวานก็มาเข้าสามโตโตดเนาะค่ะ ถ้าย่าเอาศูนย์มาไว้ข้างหน้าก็น่าจะได้สามโตตรง ย่าก็ฟันธงให้ไปที่ 206 แต่ว่าเลขมาออก 026 เนาะค่ะ ก็ถือว่าได้โตดไป ย่าก็ขอขอบคุณเอฟซีทุกคนที่โอนเงินมาสมทบการก่อสร้างศาลของย่านาคี เดี๋ยวย่าสิได้ถ่ายให้เบิ่งตลอด ตอนนี้กำลังสิไปสั่งของ แล้วก็มารื้อหม่องนี้ ก็สิได้มาเฮ็ดอันศาลย่านาคี ถ้าผู้ใดฮู้จัก แล้วก็มาสร้างบารมีนำย่า ก็ขออนุโมทนาสาธุมานำย่า เพราะว่าตัวนี้มันเป็นศาลเก่า บัดนี้ย่าก็สิได้รื้อ แล้วก็สิได้มาเฮ็ดให้ย่าใหม่จ้ะ เอา เดี๋ยวย่าสิได้ซูมให้เบิ่ง เลขมื้อนี้เลขนอยบวกลาวเนาะค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานหลายๆคนที่ติดตามย่ามาตลอด ตอนนี้ตามหลักย่าก็บ่อยากเอาบ้านของไอ้ต้นตะเคียน แต่มาถ้าเฮาบ่เอาออกมันก็ตั้งศาลบ่ได้จ้ะ เอา เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่ง มื้อนี้ย่าสิปล่อยแนวทางให้แคนๆเลย ความสวดมนต์จิตตภาวนาแล้ว ย่าเห็น ย่าก็ฟันธงให้ คือตัวนี้ย่ามั่นใจว่าเลขมื้อนี้ต้องมา 65 แน่นอนจ้ะ ก็คือย่าฟันธงให้ 65 63 แล้วก็ 70 เด้อค่ะ แล้วก็สองโตก็คือ 73 007 สามโตแคนๆก็คือเม็ดเดียวก็คือ 370 เด้อค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานถึงหน้าถึงตากันจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ย่าก็ขอไลฟ์สดจบเพียงแค่นี้ เพราะว่าย่าสิได้ไปเอาของมาตั้งศาล มาเฮ็ดอันศาลย่าใหม่ค่ะ เอา ก็ขอขอบพระคุณเด้อ พ่อๆแม่ๆลูกหลานที่โอนปัจจัยมา บ่ว่าแต่ลูกจิตอยู่ขอนแก่น น้ำฝน และก็หลายๆคนที่โอนมา ย่าก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะ เอา ก็ถือว่าสวัสดีจ้ะ